ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจัดรอน เราเป่าให้แห้ง เป่าให้แห้ง ทำยังไงเราเราจะให้ผมแห้งเราทำให้มันแห้งเลยนะคะ อย่าว่าไม่ให้มันแห้งให้มันหมาดก็ไม่ได้ เราต้องทำให้มันแห้งหมดทุกข้อ ทุกรูขุมขนเลย เราดัดเป็นตัว C แค่ตัว C เฉยๆ เราต้องเอาให้มันแห้งทุกรูขุมขน เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าเราดัดไว้แล้ว เราทำยังไงมันก็โกบเป็นตัว C เหมือนเดิม เป่าไปเลย ลูกค้าก็ทำงานง่าย เพื่อนเป่าผมเสร็จ ก่อนนอนก่อนจะไปทำงาน สะสะแล้วก็เป่า เพื่อนก็ทำเพื่อนเพื่อน ไม่ยากกับเวลาตรงนี้ แต่ยากกับเวลาที่อื่น แต่กับผมมันจะสบาย แสก แสกให้ตรง อันนี้เป็นบ๊อบ
อืมใช่ใช่
มันจะสวย
แต่สุดท้ายที่ถูกเขาก็ได้
มันแค่ตัวซีเออโทษ
ตกแล้วค่ะพี่
โอ้ยเคยดึงหัวลูกค้าจนว่างึกปะนึงขอโทษนะจ้า
พี่เจมีทีมแบนขายป่ะนะ
ทิทเมนนี่อยู่
ของอีหยัง
ไอ้ไอ้เอาทิทเมนนั่นเอาอันของ จีน่าไม่ใช่ไปเสือข้างนอก
มีหน้าของอีหยัง
อันที่เข้ามาใครตัวนี่แล้ว
อ๋อเอาอันนี้ไป ไปหาซื้อกิน กับยาสระผมยังกระไดเนาะเพราะว่ากิน
แม่นยาซาผมยังก็ได้จ้ะเอาจีน่ามัก อันที่มักร่วมกินนี่แหละ
จ้า มีขายไหมคะ
มีบ่
ไม่หรอก
บ่รู้ว่ามันยังบ่น่ามันไปซื้อไม่ก็ได้น้องเราสิกลับมันจ่าแหม่ มีบ่
ชุลมุนกันไปอีก
เยอะเขียวเลย
นี่ค่ะ อย่างนี้มันก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ
แล้วก็ไปแจกใช่ไหม
มันได้สิบท่านเวลาชม มันได้สิเหมือดก่อน
เขาก็ซื้อกันอยู่
เดี๋ยวอีก เดี๋ยว
เนี่ยเขาซื้อ
จะให้เข้ามาดูใกล้ๆนะคะ มันจะโกบ
เขาขายเขา
โกบอย่างสวยเลย เอาเอามันคือบทนั่นเถอะ
อันนี้สั่งซื้อมาลูกสั่งซื้อมาสามโล
โกบอย่างสวยค่ะ เห็นไหมคะ
ยาต้มเนาะ
สวยมาก
สามโล ร้อยห้าสิบ
สวยและเงา
นี่แหละก็ก็ซื้อมาสาม
เดี๋ยวจะ ขั้นตอนนี้จะให้ดูสัก
ซื้อมาสามโลก็เลยได้ให้เป็ดกินให้ไก่กิน
สวยและเงาค่ะ เป็นกบที่สวยงามมาก เห็นไหมคะ สวยงามมาก นี่แหละค่ะ ที่ว่ายืดวอลลุ่มวอลลุ่มนะ
ถ้าไปขายได้
สวยงามมาก เห็นไหมคะ เห็นไหม นี่แหละ อันนี้คือช็อตสุดท้ายนะคะ ต้องดูให้ทุกช็อตนะคะ คุณจะเข้าใจการดัดผมวอลลุ่ม ดู ดูให้ทุกช็อต โอเคค่ะ
เขากินเป็น